สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมการ Takeoff และ Landing ของนักบินพารามอเตอร์ทีมชาติไทย โอเคฮะภาพรวมทั้งหมดจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวตามไปชมกันเลย
นี่นะครับพี่เอกครับ ทีมชาติครับทีมชาติครับ
เมื่อรู้จักหน้าตากันแล้วก็ต้องพามาชมเครื่องของพี่เอกกันสักหน่อย ดูสิครับ สวยงามจริงๆ
พี่เอกนี่เครื่องอะไรครับพี่เอก
ตัวนี้โทร202ครับ แต่ว่า แปลงเสื้อสูบเป็น250
แม่ครับ202แปลงเป็น 250ครับ
ทอปลอมครับทอปลอม
แม่แปลงมาขนาดนี้คงจะแรงน่าดู มาดูร่มกันบ้าง ซึ่งพี่เอกก็เลือกใช้โอโซนฟรีไรท์2ไซส์ 14 ไปฮะเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วก็ได้เวลา Takeoff แน่นอนครับว่าระดับทีมชาติไม่สนแกนลมอยู่แล้ว เดี๋ยวขึ้นตามลมให้ชมกันเลย ขึ้นบินไปแล้วฮะสำหรับเอกป่าโมกนักบินพารามอเตอร์ทีมชาติไทยแม่ดูสิครับ ขึ้นบินได้ดุดันไม่เกรงใจใครกันเลยทีเดียว เอาละฮะมาชมการ landing กันบ้าง จะสวยและดูเพลินตาแค่ไหนนั้น เชิญรับชม แม่ดูสิครับ มันช่างนิ่มนวลจริงๆ สุดยอดไปเลย โอเคครับ มาชมการขึ้นบินในรอบที่ 2 กันบ้าง รอบนี้เครื่องยนต์ปั๊มติ๊กมีปัญหา Take off ตามลมจะเป็นอย่างไร เชิญรับชม เนี่ยดูสิฮะ ก็ยังขึ้นบินได้เฉยเลย มันสุดยอดมาก แต่ก็อย่างว่าฮะเครื่องยนต์ขัดข้องบินได้ไม่นานก็ต้อง landing เพื่อลงมาซ่อมกันก่อน เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะ landing ได้สวยงามและนิ่มนวลหรือเปล่า เชิญรับชม แม่ก็สวยงามตามท้องเรื่องสมกับเป็นนักบินพารามอเตอร์ทีมชาติไทยครับ